จุดเปลี่ยนชีวิตของพี่ครับเริ่มตอนไหนครับ
จุดเปลี่ยนของชีวิตของพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เริ่มต้นตอนที่พี่พบกับสิ่งที่เรียกว่า ครับเฮ้ยไม่ใช่จริงแล้วจุดเปลี่ยนชีวิตของทุกคนนะพี่ว่ามันเหมือนกันหมดเลยนะครับมันคืออะไรรู้ไหมมันคือจังหวะที่คุณเนี่ยเจอกับความลำบากหรือเจอกับสิ่งที่คุณกลัวจุดเปลี่ยนชีวิตพี่มันจะมีอยู่ 4-5 จุดที่เรียกว่าเป็น turning point ใหญ่ๆเลยเพราะว่า เราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัวที่สุดบางคนเนี่ยยกตัวอย่าง คบกับแฟนที่ toxic แต่ไม่กล้าเลิกถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะเผชิญหน้ากับความโศกเศร้านั้นได้เนี่ยคุณก็อยู่ใน relationship ที่มัน toxic ไปตลอดชีวิตบางคนอยากทำธุรกิจแต่ไม่กล้าที่จะลองบางคนแค่อยากจะลดน้ำหนักแต่ไม่กล้าที่จะลงมือเพราะกลัวความลำบากกลัวจะเสียใจกลัวจะล้มกลัวจะพลาดแต่ก่อนที่เราจะทำอะไรเป็นก่อนที่เราจะเก่งสักอย่างนึงเนี่ยแน่นอนเราต้องเริ่มจากการที่ทำไม่เป็นจนเราเป็นจนเราเก่งจนเราเชี่ยวชาญทุกคนแหละก่อนที่ขี่จักรยานเป็นก็ต้องพร้อมที่จะล้มก่อนที่จะทำธุรกิจเป็นก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วฝรั่งก็จะบอกว่า life begins when you get out of your comfort zone หรือว่าชีวิตเริ่มต้นเมื่อคุณก้าวออกจากชีวิตที่คุณคุ้นเคยถ้าคุณก้าวออกจากชีวิตที่คุณคุ้นเคยเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะเริ่มเจอความลำบากความกดดันความกลัวเพราะคุณไม่เคยเดินตรงนั้นมาก่อนวันแรกที่คุณเข้าฟิตเนส weight ลูกละ5กิโลคุณยังคิดว่ามันหนักเลยแต่คุณยกไปสักปีหนึ่งสิตอนนี้อาจจะยก10กิโลหรือ20กิโลแล้วก็ได้ธุรกิจก็เหมือนกันความรู้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเก่งต้องเผชิญหน้ากับความลำบากสู้กับมันในวันที่เรายังไม่เก่งเนี่ยมันจะอึดอัดมันจะลำบากมันจะยากแต่พอทำมันไปเรื่อยๆโลกที่เราไม่คุ้นเคยจะกลายเป็นโลกที่เราคุ้นเคยและ comfort zone เราก็จะใหญ่ขึ้นเราจะเก่งขึ้นถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเจอมันเยอะไอ้ความลำบากเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีมากสำหรับตัวเรา สู้ๆ